พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย
นักเรียนคะ มีใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยหรือไม่คะ
ผมครับ แล้วเราต้องทำยังไงบ้างครับ
แนวทางในการปฏิบัติตน ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ต่อครอบครัว โรงเรียน และประเทศชาติ การเคารพระเบียบของสังคม เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข การแสดงความคิดอย่างมีเหตุผลและการรับฟังข้อคิดเห็นของผู้อื่น และการมีจิตสาธารณะเห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวม
ทีนี้นักเรียนทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
พลเมืองดี เริ่มได้ที่ตัวเรา